And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
ไม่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 สายแล้ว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 แย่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 เฮ้ยจะไปสายอีกแล้วสิเราเนี่ย
อิงเดือน เธอกำลังจะไปโรงเรียนเหรอ
ฮะ อ๋อ เออ ใช่ ใช่ ต้นหนาว ฉันกำลังจะรีบไปโรงเรียนน่ะ เดี๋ยวมันจะสายเอา นายก็รีบๆเข้าล่ะ เดี๋ยวก็สายหรอก
เยนั่นเนี่ยนะจะรีบไปทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ยยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ไม่ไม่ไม่ให้ตายสิ ฉันเดินปากหมาพูดไปว่าเหลือเวลาเยอะ เฮ้ย โชคดีนะที่ครูยังไม่มา รถติดชะมัดเลย โอ้ย กว่าจะมาถึงเหนื่อยชะมัด
<laughs> แหมแหมแหม ดูซิว่าตอนเนี้ยใครหมดสภาพที่สุดในห้อง <laughs> ฉันบอกแล้วว่าให้นายมาเร็วๆ เฮ้อ
ไม่ต้องพูดได้ไหม
ฮ่าเอาตามสบายใจนายก็แล้วกัน ฉันเรียนก่อนแล้ว
เจ้าหญิงของข้าได้โปรดท่านอย่าเพิ่งไป ข้ายังไม่รู้จักชื่อท่านเลย
มิได้เพคะองค์ชาย กำลังจะหมดเวลาแล้ว ข้าต้องไป ข้าต้องไปแล้ว อะโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ทำอะไรเนี่ย นี่มันไม่ใช่ฉากขัดขาสักหน่อย ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะ อ้าวเหรอ โทษทีนะ คือฉันน่ะจำบทผิดนะจ๊ะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ตั้งใจนั่นนะ <laughs> โถ มันตั้งใจชัดๆเลยนี่
พอเถอะน่าอย่าไปฝน เราไม่มีหลักฐานอะเอาผิดเขาไม่ได้หรอก
ก็อย่างที่เห็นแหละค่ะ รูมเมทของฉันน่ะ หรือว่าเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้น เธอน่ะชอบรังแกฉัน แล้วก็มักจะเป็นนักเลงคีย์บอร์ดอยู่เป็นประจำเลยล่ะค่ะ
แหมโพสไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่หมั่นไส้ชะมัด ฮึสมน้ำหน้าแล้ว
เฮ้ย นี่ เธอไปโพสต์ด่าคนอื่นอีกแล้วเหรออิงเดือน แบบนี้มันไม่ดีเลยนะ ระวังเธอจะโดนฟ้องล่ะ
นี่ยายอิงดาว เธอไม่ใช่แม่ฉันสักหน่อย ไม่จำเป็นต้องมาสั่งสอนฉันหรอกนะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งอะนะ วันนี้ฉันมีนัดเดทเอาไว้ แต่ฉันขี้เกียจออกอะเธอช่วยออกไปแทนฉันหน่อยสิได้ไหมฮะ แล้วก็อย่าคิดมาหือกับฉันนะ ไปเดี๋ยวนี้เลยอย่า
ก็ได้ก็ได้ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะทุกคน ฉันน่ะยอมเธอทุกอย่าง มันติดอยู่ตรงนี้แหละ ฉันเป็นคนใจดีก็เลยโดนเธอเอาเปรียบอยู่เป็นประจำ
ใครว่ากันล่ะ ฉันนั้นหลอกแกไปให้ตาเฒ่าหัวงูนั่นต่างหาก เพราะฉันไม่อยากเสียตัวเองสักหน่อย
ครั้งนี้ทำไมบรรยากาศมันเงียบแปลกๆนะ หรือว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ไม่ได้สิไม่ได้ อิงเดือน เธอต้องเอาตัวรอดเหมือนที่ผ่านมาให้ได้นะ
เดี๋ยวสิจ๊ะ จะไปไหนเหรอ
เออ หนูก็มากินข้าวตามสัญญาแล้วนี่คะ เออก็ปล่อยหนูเถอะนะคะ ได้โปรดเถอะ
เดี๋ยวสิ แต่ในแชทน่ะ น้องไม่ได้พูดว่าแค่มากินข้าวนี่นา
เออ เออ ตายแล้ว อิงเดือน
หิวชะมัดเลยแฮะ ไปกินคาเฟ่หน่อยดีกว่า เออนั่นอิงเดือนนี่นา ดูเหมือนกำลังจะตกอยู่ในอันตรายเลย เออ นี่ คุณกำลังทำอะไรเธอน่ะ เฮ้ย นี่นายเป็นใครกันวะ ทำไมไม่ยุ่งเรื่องอะไรของฉัน ผมขอโทษนะครับ แต่ผมเห็นคุณทำแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ อิงเดือนเราไปกันเถอะ
<laughs> ทำไมอิงดาวถึงทำแบบนั้นล่ะ ฉันไม่เข้าใจเลย
โห อิงเดือน อย่าเสียใจไปเลยนะ สิ่งที่อิงดาวทำน่ะ มันไม่ดีก็จริง แต่ว่าเธอก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้หรอกนะ อีกหน่อยน่ะ เขาจะรู้เองแหละว่าการทำแบบนี้มันไม่ดีแค่ไหน ตอนเนี้ยเธอหยุดร้องได้แล้วนะ
ขอบใจนะต้นหนาวที่คอยเป็นกำลังใจให้ฉันเสมอเลย ในที่สุดก็เป็นอย่างต้นหนาวคิดเอาไว้จริงๆด้วย เมื่ออิงเดือน เธอชอบไปคอมเมนต์ด่า คอมเมนต์ว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องได้รับผลที่ตามมาอย่างทันท่วงที มีผู้เสียหายคนหนึ่งได้ไปแจ้งความเรื่องพรบคอมพิวเตอร์กับเธอ ข้อหาที่เธอปรักปรำผู้อื่น ด้วยความที่เธอยังเป็นเยาวชน เขาจึงไม่ถือสาเอาความอะไร แต่ว่าเธอต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ในสถานพินิจเป็นเวลาครึ่งปี นั่นก็เป็นผลกรรมที่เธอได้แหละนะ ส่วนเรื่องของฉันกับต้นหนาวนะเหรอ <laughs> ฉันคาดว่าตอนนี้เรากำลังดูใจกันอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ <laughs> เจอกันใหม่